คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ มีเว็บไซต์อยู่แล้ว แต่พอลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ยก็หายไปเลย ไม่สั่งซื้อ ไม่ทักแชท จริง ๆ แล้วปัญหานะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ที่สินค้าของคุณก็ได้ แต่อาจจะอยู่ที่เว็บไซต์ของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันจะมีกี่องค์ประกอบบ้าง ที่จะช่วยทำให้คุณปิดการขายได้ผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ สวัสดีค่ะพลอยจาก TumWebSME นะคะ ทีมที่จะช่วยออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์สำหรับธุรกิจ SME ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะ ว่าเว็บไซต์ที่ขายได้จริงต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง กับ 5 องค์ประกอบสำคัญที่หลากหลายธุรกิจมักพลาดไปค่ะ องค์ประกอบที่ 1 เลยนะคะ เรื่องความเร็วของเว็บไซต์ ความเร็วนะคะก็คือด่านแรกของการขายเลยค่ะ Google นะคะเคยวิจัยไว้ว่าถ้าเว็บไซต์โหลดช้าเกิน 3 วินาทีเนี่ยโอกาสที่ลูกค้าจะกดปิดเว็บเพิ่มมากขึ้นกว่า 30%เลยทีเดียวค่ะเพราะลูกค้าในโลกยุคออนไลน์เนี่ยไม่ชอบรอค่ะ แค่โหลดช้า 1-2 วินาที ลูกค้าก็พร้อมจะไปหาคู่แข่งทันทีแล้วค่ะ และไม่ใช่แค่ประสบการณ์ของผู้ใช้นะคะ ความเร็วของเว็บเนี่ยยังส่งผลต่อ SEO โดยตรงด้วย Google จะจัดอันดับเว็บที่โหลดไวให้ดีกว่าเว็บที่โหลดช้าค่ะ องค์ประกอบที่ 2 นะคะ รองรับมือถือหรือว่า Mobile Friendly นั่นเองค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่มักใช้มือถือเป็นอุปกรณ์หลักค่ะ แล้วถ้าเว็บไซต์ของคุณไม่รองรับมือถือตัวหนังสือเล็กกดลำบาก คนก็จะกดออกทันทีค่ะ ที่สำคัญนะคะ Google ใช้ระบบที่เรียกว่า Mobile First Index หมายความว่าเขาจะพิจารณาอันดับเว็บไซต์ของคุณเนาะ โดยการวัดจากอุปกรณ์มือถือเป็นหลักเลยว่าเว็บของคุณอะดีหรือเปล่า องค์ประกอบที่ 3 Call to Action ชัดเจน หรือเรียกว่า CTA นั่นเองค่ะ เว็บไซต์ที่ดีต้องบอกลูกค้าชัดๆค่ะ ว่าอยากให้เขาทำอะไรต่อ เช่น ปุ่มสั่งซื้อเลย จองตอนนี้เลย หรือติดต่อเราเลยที่ชัดเจนและมองเห็นง่ายค่ะ หลายเว็บนะคะ ก็อาจจะมองข้ามตรงนี้ไป คือทำปุ่มเล็กๆ หรืออาจจะไม่ค่อยมีปุ่มอะไรพวกนี้อยู่ในเว็บไซต์ค่ะทำให้คนไม่รู้ว่าแบบ เอ้ย ฉันจะกดสั่งซื้อหรือสอบถามพวกเรื่องผลิตภัณฑ์หรือสินค้าตรงไหนดี องค์ประกอบที่ 4 เนื้อหาและภาพที่น่าเชื่อถือ ลูกค้านะคะ ตัดสินใจซื้อจากความเชื่อมั่นเป็นหลักค่ะ ถ้าเว็บไซต์มีข้อความยาวๆ อ่านยาก หรือมีภาพเบลอ การปิดการขายก็จะต่ำลงเช่นกันค่ะ สิ่งที่ควรทำนะคะก็คือใช้เนื้อหาที่กระชับตรงประเด็น บอกคุณค่าของสินค้าให้ชัดเจน และเสริมด้วยภาพที่คมชัดค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมใส่สิ่งที่เรียกว่า Social Proof ด้วยนะคะ ก็คือพวกรีวิวจากลูกค้าจริง โลโก้บริษัทที่เคยใช้บริการ หรือผลงานที่เคยทำผ่านๆมาค่ะ อย่างเช่นเว็บไซต์อสังหาที่เราเคยช่วยดีไซน์ พอเพิ่มภาพบ้านที่ขายไปแล้ว ความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ก็สูงขึ้น ลูกค้ากล้าติดต่อเข้ามามากขึ้นทันทีค่ะ องค์ประกอบที่ 5 มีช่องทางติดต่อที่ง่ายและหลากหลายค่ะ ลูกค้าหลายคนนะคะ บางทีเขาอาจจะอยากติดต่อสอบถามก่อนสั่งซื้อ ถ้าบางทีคุณมีปุ่มที่มีแค่การโทรอย่างเดียว ลูกค้าอาจจะหายไปจากเว็บไซต์คุณได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เว็บที่ดีก็ควรมีหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น LINE โทรศัพท์ อีเมล live chat เพราะว่าลูกค้านะคะ แต่ละคนก็มีวิธีที่สะดวกแตกต่างกันออกไปค่ะ นี่คือ 5 องค์ประกอบนะคะ ที่จะช่วยเปลี่ยนเว็บไซต์ จากแค่โชว์ข้อมูล ไปเป็นเครื่องมือที่ปิดการขายได้จริงค่ะ มาทวนกันอีกทีนึงนะคะ 1. ความเร็วสำคัญมาก 2. Mobile Friendly ต้องใช้งานง่ายบนมือถือเป็นหลักค่ะ 3. Call to action ต้องมีปุ่มให้คนติดต่อหรือสอบถามข้อมูลเราได้ค่ะ 4. เนื้อหาและภาพ เนื้อหาต้องครบ ภาพต้องชัดค่ะ และ 5. ช่องทางติดต่อ จะพลาดช่องทางใดช่องทางหนึ่งไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเว็บไซต์ของคุณมีครบตามองค์ประกอบนี้นะคะ ลูกค้าจะเปลี่ยนจากคนดูเป็นคนซื้อสินค้าของคุณแน่นอนค่ะ และถ้าคุณอยากได้เว็บไซต์ที่ออกแบบมาเพื่อธุรกิจ SME โดยเฉพาะทีม TumWebSME ของเรายินดีให้บริการค่ะ เราจะทำให้เว็บไซต์ของคุณสวยและปิดการขายได้จริงค่ะ ถ้าใครสนใจอยากปรึกษาสอบถามนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ